สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนินเสนอเมนูแกงเขียวหวานเจค่ะ มาดูกันว่านินทำยังไงพร้อม แกงให้หอมเสร็จแล้วก็เติมกะทิลงไปนะคะ ค่ะ เพราะว่าเราไม่มีเนื้อสัตว์ที่เราจะอ่าแล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ เป็นหางกะทินะคะ เห็ดข้าวโพดนะคะ เห็ดสามอย่างนะคะ มีเห็ดนางรม แล้วก็มีเห็ดอะไรหลินขาวนะคะ แล้วก็มีเห็ดเอ่อเข็มทองนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลงหม้อหม้อเริ่มเดือดไปเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะใส่มะเขือยาวนะคะมะเขือยาวนะคะปรุงไม่มีอะไรมากนะคะ มีชูรสเจนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็เอ่อเกลือนะคะ นินจะทำเวลานินทำนินไม่ใส่ ไม่ใส่ตามด้วยเขาเรียกอะไรมันเป็นพวกเต้าหู้ค่ะ เป็นกรอบๆนะคะ นินชอบกินนะคะ เวลาใส่ลงไปแล้วมันอร่อย นะนินก็จะใส่ไปด้วยนะคะ แกงกะทิที่เหลือไว้นะคะ อันนี้คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ จะทำให้แกงของเราอร่อย ตามด้วยใบโหระพา สุดท้ายเลยนะคะ สุดท้ายเลย สุดท้ายเลยนะคะ ค่ะ มาดูสีสันกันนะคะว่าน่า